วานนี้เวลา 20:25 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนบางปลาม้า สูงสุมารผดุงวิทย์ อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษา ปัจจุบันมีนักเรียน 2,033 คน ครูและบุคลากร 112 คน ในการนี้ทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ซึ่งชมรม To Be Number One ตั้งขึ้นเมื่อปี 2562 มีกิจกรรมเด่น คือการรณรงค์และป้องกันการแก้ไขปัญหายาเสพติดในรูปแบบต่างๆ เช่นการสอดส่องดูแลสมาชิกทุกคน การสนับสนุนให้สมาชิกเล่นกีฬา ดนตรี งานศิลปะ และกิจกรรมที่น่าสนใจ การส่งเสริมให้สมาชิกมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม ในปีที่ผ่านมาได้รับคัดเลือกเข้าร่วมการประกวดนำเสนอผลงานชมรมระดับประเทศ โดยแกนนำร่วมวางแผนออกแบบ และดำเนินการมีคณะครูคอยให้คำปรึกษาตามหลักการดำเนินงานของชมรมที่ว่าเด็กทำผู้ใหญ่หนุน จนชมรมผ่านการคัดเลือกเป็นชมรมดีเด่นระดับประเทศ และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One เปิดให้บริการมาแล้ว 5 ปี มีอาสาสมัครประจำศูนย์ 30 คน มีกิจกรรมประกอบด้วย บริการให้คำปรึกษา กิจกรรมพัฒนา EQ การร้องเพลง การเต้น กิจกรรมสร้างสุข และกิจกรรมเสริมสร้างทักษะอาชีพ จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ของจังหวัดสุพรรณบุรี ปัจจุบันจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นจังหวัด To Be Number One กลุ่มต้นแบบระดับเงิน มีผลงานต่างๆประกอบด้วย โรงเรียนบางแม่ไม้รัฐราชรังสฤษฎิ์ชุมชนบางแม่ไม้สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรี และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุพรรณบุรี อยู่ในกลุ่มต้นแบบระดับทอง โรงเรียนอู่ทองและชุมชนบ้านกล้วย อยู่ในกลุ่มต้นแบบระดับเงิน อำเภอศรีประจัน อำเภอสองพี่น้อง โรงเรียนบางปลาม้า สูงสุมารผดุงวิทย์ โรงเรียนศรีประจันเมธีประมุข โรงเรียนสองพี่น้องวิทยา ชุมชนหัววัง และเรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรี อยู่ในกลุ่มดีเด่น ชุมชนบ้านแหลมได้รับรางวัลดีเด่นระดับภาค ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้ามูลนิธิ To Be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To Be Number One จากนั้นพระราชทานกำลังใจและพระราชทานคำแนะนำเพื่อเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแก่สมาชิก ใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรี และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งได้พระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One จากโรงเรียนบางปลาม้า สูงสุมารผดุงวิทย์ และสถานศึกษาในจังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนเสด็จกลับทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ตด้วย สำหรับจังหวัดสุพรรณบุรีมีสมาชิก To Be Number One อายุ 6-24 ปีกว่า 113,000 คน มีอำเภอ To Be Number One ครบทุกอำเภอ และมีเยาวชนต้นแบบเก่งและดี เก่งและดี To Be Number One Idol ที่ได้รับการคัดเลือกเข้ารอบรองชนะเลิศในระดับประเทศ และเข้ารอบระดับประเทศจำนวนถึง 4 คน
สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นใครจะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไป number one ฝันของพวกเรา จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี